ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูตลาดขายอาหาร หน้าวัดพระพุทธบาท วันนี้จะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ที่เขาจะมาขายอาหารในบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง และส่วนใหญ่ก็จะมีพวก อาหาร พวกข้าวแกง แล้วก็จะเป็น อาหารทั่วๆไป แล้วก็ผลไม้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น มาขายช่วงเสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างใน เราจะไปดู จะมาซื้อขนมปัง แล้วก็จะเป็น อยากจะทานสาคูไส้หมู แต่ไม่รู้วันนี้จะมีหรือเปล่า ไส้กรอกเหรอ ในบริเวณข้างในอาคารนี้จะเป็น โซนขาย อาหารตามสั่ง ก็จะมีหลังคา ตรงข้างในนู่นเราจะไปดูที่ขายขนมปังแล้วก็อาหารไทยๆ
ได้เงินไปร่วมๆ 20,000 บาท ผ่านไปไม่ถึง 7 วันในที่สุดทางตำรวจก็ทำงานเร็ว จับผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับไปอยู่ที่ห้องแถวในตำบลรอยเขตบ้านเมือง
เอาเลย ขนมปัง ขนมชั้นเหรอ เอาป่ะ
ไม่มีสาคูไส้หมูเหรอคะวันนี้ สาคูไส้หมูไม่มี ไม่มี อ๋อ ในขนมชั้น
เอาเนี่ย
แล้วขนมอะไรอีก
อันเท่าไหร่
อันนี้อันเท่าไหร่คะ 2 บาทค่ะ 2 บาท เอาอะไรอีก
อืม
อันนี้ไหมลูกเกด
อ่า
เดี๋ยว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 ลุง
เอาเลย วันนี้ไม่มี สาคูไส้หมู ก็กินขนมชั้นไปก่อน แล้วก็ขนมปังลูกเกด หลังจากซื้อจากตรงนี้เสร็จแล้ว ก็จะไปดูข้างนอกว่ามีอะไรบ้าง
ไส้กรอกใช่ไหม
ไส้กรอกเนี่ย เอาแบบ ไม่เปรี้ยว ตรงไหน
ไส้กรอกหมูจ้า
ไหนอ่ะเนี่ยไม่เปรี้ยว
ไม้ดีคะ เอาหมูไม่เปรี้ยวสองค่ะ
ค่ะ แล้วอะไรคะ
เอาเปรี้ยวสอง
เปรี้ยว
เอาเปรี้ยวหนึ่งก็ได้แล้ววุ้นเส้น
นี่วุ้นเส้น
เปรี้ยวหนึ่งวุ้นเส้นหมูเปรี้ยวหนึ่ง แค่นี้
เอาพอไหม
พอแล้ว
พอแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะเอาอะไรดีครับ
เท่าไหร่
52จ้ะ
นี่สั่ง
ได้แล้วค่ะ
เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
โทษทีนะคะ
เดี๋ยวเราไปดู ข้างนอกว่ามีอะไรบ้าง เห็นมังคุดอยู่ไม่รู้ว่า โลเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูมังคุด เอา โลเท่าไหร่โล40เหรอ มังคุด ฮะ ไม่เอา
ไม่เอาเนาะ
น้ำพริก เอาป่ะ พริก
เราไม่มีมะเขือทอดเหรอ มีไหม
มีเป็นแบบรวมมาจ้ะ มะเขืออย่างเดียวหมดแล้วค่ะ
หมดเร็ว อันนี้หมดเร็ว
มาเลยครับน้ำพริกไหมครับ
พริก
พริกด้วยไหมจ๊ะ
แมงดา เอาแมงดา
แมงดามีปลาร้าปลาทูครับแล้วก็ปลาทูไม่ปลาร้าครับ
เดี๋ยวมาดูข้าวแกง ข้าวแกงเป็นถุงๆนะครับ ร้านนี้จะอร่อย มีอะไรบ้างลองดูครับ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็น ข้าวแกงมีรสชาติ จัดๆหน่อย หลังจากเราซื้อของเสร็จแล้วเราก็เดินทางกลับบ้าน
มีเนาะเขาเปิด
หน้าวัด พระพุทธบาทข้างในวัดนี่เขาจะเปิดธรรมะทุกวัน ช่วงเย็นๆ